สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ ป๊าด โฟกัสตรงนี้จ้า สวัสดีค่ะ เองรู้จักแซมมิ่ง แต่ว่าแซมมิ่งได้มาหมอ ไปจ้า อันนี้ก็ ป๊าด ถ้าลงไปนี่เสร็จโจรอ่ะ นี่นะคะทุกคน โอ้ เบิงเบิงเบิง ป๊าด นี่จ้าทุกคน โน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 จะจมแล้วหนูจะจมแล้ว ป๊าด ทุกคนค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ จมมาประมาณ1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ หลายวันอยู่
เอาแล้วเนี่ยวิ่งไกลเลย แมคโครด้วยแล้วก็วินด้วยดูจะขึ้นหรือเปล่าเอา
เฮ้ย
ตอนนี้จะดึงแล้ว มีรถวินอยู่ข้างนอกรถ
โอ้นั่นนะ
ดึงโซ่ยาวเลยครับ เดี๋ยวลองดูจะขึ้นหรือเปล่า รถร้านประเสริฐการช่างนะ
โอ้
แมคโครก็มาจากไหนครับ จะขึ้นหรือเปล่า
จะขึ้นหรือเปล่าทุกคน มาดูกันค่ะ ลากเลย
อ้อมไปทางนู้น
อ๋อ ระวังสลิงขาดด้วยนะคะ ห่างๆเลยนะคะ
อันตรายครับเรือสลิงขาด นี่ประเสริฐนะร้านประเสริฐการช่าง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว จะขึ้นหรือเปล่าทุกคนพอเริ่มดึงแล้วนะ จมไปเยอะเหมือนกันนะ นี่นะคะทุกคน ไปเลย เอาเริ่มตึงแล้วค่ะทุกคน ขึ้นได้หรือเปล่า จมมาหลายวันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเดิน เริ่มขยับแล้วขยับแล้ว
ขยับแล้วทุกคน ไปแล้ว เออ พอ
โอ้มันโดนแมคโครมันโดนแมคโคร
อ๋อ
ต้องขยับแมคโครออกหน่อย
เดี๋ยวเอาแมคโครออกก่อนนะคะทุกคน โดนแมคโครนะ
ต้องขยับแมคโครออกก่อน
จมอย่างนี้เลยนะคะ สักครู่สักครู่สักครู่เอาแมคโครออกก่อน H4
เดี๋ยวมาดูจมใกล้ๆนี่ลึกขนาดนี้เลย
ไป ไปได้ใช่ไหมเนี่ย
ออกแมคโครขยับออกแล้ว
อืมใช่ อันนี้เป็นรถเล็กนะคะทุกคน ไม่เหลือค่ะ แมคโคร ออกไปอีกสักนิด เมื่อกี้ขยับไปแล้ว
ดึงโซ่ยาวแล้วก็ใช้รถวินเอา
อืม นี่นะคะ
จมเลย
อ๋อครับ
ถอยจม
เอ๊ะไม่เห็นการวิ่งมา
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
วิ่งเลย
วันนี้มาเจอคนดังเสียศูนย์คุณเยอะ
นี่นะคะ
ครับ
เออ ไปเลยจ้า จะขึ้นหรือเปล่า
เอ็งเอามีดไปตัดไอ้กิ่งไม้ตรงนั้นมันมองกันไม่เห็นมันบังกันไป
ไปแล้ว
ตัดไอ้กิ่งไม้ตรงนั้น
ไปเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออเออเออไปได้แล้วไปได้แล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ว้าแห้งไรแห้ง
ไปของมันจริงว่ะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้
ทำไปตรงนี้
โอ้เห็นว่าที่นี่ดินแข็งนะ ขนาดรถเล็กยังจม
โอ้
ไม่ใช่หรอก
ไปแล้วจ้า นี่มันเป็นไอ้น้ำสีดำๆด้วยอ่ะ
เด็กๆไปนะใจเยอะ ไปเลยเลี้ยวได้ไหมเออเลี้ยวได้ไหม เออเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
โอ้ วิ่งค่ะวิ่งโอ้ทิ้งหมวกเลยนะ
ป๋าเดินมาคุมงานเองเลยนะ
อ่า
นี่เขาแก่ใหญ่มาคุมงานเองเลย
ลง
โอ้เรียบร้อย
ไป
โอ้สบายแล้ว
ไปเลยไปเลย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  โอ้สมราคาที่รู้เว้ย
<laughs>
เย้ขึ้นไป
ได้แล้วค่ะ
ไป
เพราะว่าจมมาอาทิตย์กว่าๆแล้วโอ้ มา
ขนาดที่
อ๋อน้ำมันเครื่อง
น้ำมันนี่ยังหัว น้ำมันนี่ยังหัวดำดำ
โอ้ น้ำมันหยัง ก็มีเห็นตะกี้
น้ำมันยังหัว
ไหน
น้ำมันดำดำ เต็มอยู่นี่ ใช่ไหม
ครับโอ้น้ำมันไอ้ มันเกียร์บอลนู่นยกขึ้นขึ้นเนี่ย
เออ น้ำมันหัวนะ
ปาด
เอาไปขึ้นก่อนนะให้ไปขึ้นก่อนมันมีปัญหาอะไรเยอะร้านนี้ ให้ไปขึ้นกลับบ้านก่อน
<laughs> อ๋อ
เอาไม่ต่อใช่ไหมนี่
ครับ
ไม่ต่อใช่ไหม
ต่อแล้ว
อ้าว
อ้าว บอกไม่ต่อแล้วครับ
ไม่ต่อแล้วค่ะทุกคน
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บาย
ดูรอยก่อนสิ นี่นะคะ อู้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรพวก
ดูโคลนทุกคน
ถอยแล้วนะ
เปรย์
แต่รอบนี้ก็ ไม่อยู่แล้ว
ในกีนี่ ปักจีกีดีแล้วมึง
<laughs> บาจีติดอะไร
เอาเก่งแล้วก็
นี่นะ อันนี้เขาบ่ต่อแล้วนะทุกคน เบิ้งนี่ อ๋อแล้วสเกลบ่ได้แล้ว
ต้องตาเบิ่งตาก่อน
เอามือปลาก่อน เอาเลยจ้า นี่จ้ะ แล้วเขาจะดึงไปอีกรอบนึง
ติดมาคิดเลยนะ
เนี่ยนะจ้ะ <laughs> ขอคุมงาน อ้าว ท่านยกมือแล้ว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเขาว่าอย่าเฝ้า
ยี่ห้อหมดเลย โอ้ยโคมาลากหรอกเคยเอาถูกที่ไหน
<laughs>
เสียศูนย์ยาไม่โคมาลากนะ โอ
แมคโครมาลาก200-300เคยมาบอก
้
ไอ้ลากเกี่ยวข้าวหมดนี่ยังขายได้ไม่6,000
เกี่ยวข้าวหมดนี่ยังไม่คุ้มเลยใช่ไหม
ได้ไม่ถึง6,000 หรอก
โอ้
จอดรถทิ้งไว้2 คันเสียดาย6,000นี่น้ำมันแตก อะไรแตก
ทำบ้านเหนียง อ๋อเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอยน้ำมัน น้ำมันเครื่องมันคืออะไรเนี่ยมันดำนี่ มันดำ จะได้อะไรมันเยอะแยะ
ไม่ใช่ไฟมันอีกเหรอ
ดูอ่ะดิดับก่อนไหมเฮ้ยดับเครื่องก่อนอะใครเดี๋ยวหมดน้ำมันนะจะยุ่งเลยนะ
เออ
ดับเครื่องก่อน
หมดน้ำมันปุ๊บไปใหญ่เลยนะ
อ๋อเครื่องวินไม่ใช่จะเสียแล้วบ่
<laughs> ปาด
ส ลิงมันพันไปรอบแล้ว มันเต็มต้องย้อนมัน
นู่น ตีมองอยู่นู่น
โอ้
อุตส่าห์ชมว่านี่คือ
รถวินก็แรงอยู่นะแรง ดี
รถแรง
ลากขึ้นนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวเอาฮิโน่700มาติด20 ตัน
ครับ
เกียร์
อันนี้กี่ตันปะ
สลิงดึงติดสลิงดึงดิ่ง20 ตัน
อันนี้กี่ตันปะ
ไม่รู้แก
อ๋อ
สลิงวินเรือนะเนี่ยนี่ใหญ่นะน่าจะแรง
ครับ
โอ้
นี่
โอ้
มันเหมือนกับพวกเรือที่มันวิน
ครับ
เชือกนะ
โอ้จ้ะ
แต่รถไม่ได้เรื่องหรอกแต่สลิงอ่ะ ไอ้วินอ่ะ
<laughs>
เนาะ
ดี
วินสุดยอดเลย
จ้ะ ปาดดิโท
เอาไมโครมาดึงเลย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ไม่ต้องแรงหรอกไม่ได้ติดแล้วมันแค่คุดเดียวมันก็ไปเร็ว
สวัสดีค่ะ